อันนี้เป็นการแข่งขันในรอบ16 ทีมนะคะ ในประเภทเดี่ยวชายค่ะ ไทยพบจีนค่ะ ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ แต่ไทยเราบุญคุ้มทิพวงศ์ค่ะ ทิพวงศ์หรือทิพวงศ์ไม่รู้นะ แอดก็ยังงงๆอยู่ถึงทุกวันนี้ อยู่ทีมเดียวกันจริงวะเนี่ยทำไมไม่รู้จักชื่อกันเนี่ย อยากเห็นหน้าแอดจัง ถ้าเห็นแล้วจะตกใจนะคะ แอดก็เป็นนักกีฬานะทุกคน แอดมี2คนนะคะ มี ปอมนะคะ คนหนึ่งปอมแปมแล้วก็มีโค้ชแนนนะคะ เป็นแอดมินร่วมกันค่ะ แต่ตอนนี้แอดปอมนะคะ เอาละเสียงเรียบร้อยกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่1นะคะ ในเซตแรกค่ะ จีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน 0-0 ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกจับได้ชงมา ปาดไปรับได้ แต่ว่าวิ่งไม่ทันนะคะบอกว่าวิ่งมาก็ไม่ทันอยู่แล้ว ปล่อยเป็นแรกแต้มแรกให้เราไปเลยนะคะ พี่ยาไม่ได้มานะคะ รอบนี้พี่ยาไม่ได้มาค่ะ จีนมาเร็วมากเลยนะคะรอบนี้ เสิร์ฟดีจับได้ เตะปาดมา เป็นแต้มของไทยนะแต้มที่2เขายืนมองเลย น้องปอมแข่งวันไหนคะอ๋อ หนูไม่ได้แข่งนะคะรอบนี้เขาเป็นชิงแชมป์โลก1ประเทศส่งได้แค่1ทีมเท่านั้นค่ะก็เลยไม่ได้แข่งค่ะ เสิร์ฟดีอะ แต่ว่าออก เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ No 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 รับได้แต่แก้ไม่ลงนะคะ แต้มตอนนี้0-2ค่ะ จีนเสิร์ฟเก่งประคามเปิดได้ชงมาปาดขวาเป็นไงล่ะเอ็ดบอลเลยโดนขอบไปนิดนึงเด้งสูงนี่คือลูกเอ็ดบอลนะคะถ้าโดนขอบโตเอ็ดบอลเล่นใหม่ค่ะ เป็นนักกีฬาด้วยไหมเป็นนักกีฬาด้วยค่ะแต่ว่ารอบนี้แอดไม่ได้แข่งนะคะทุกคนก็คือ รอบนี้แอดมาเชียร์พี่เขานะคะ ได้รับการสนับสนุนค่าเดินทางจากเฮียยาวนะคะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะไปสนับสนุนได้ ไม่ขึ้นค่ะ scoreboard ไม่ขึ้น 0-2เชียร์มะเขือสั้นไทยแลนด์ค่ะอุ้ย แต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้มัวแต่คุย sorry ชิงแชมป์โลกเราส่งได้กี่ประเภท ส่งได้ทั้งหมด5ประเภทเลยค่ะเราส่งทั้งเดี่ยวชายเดี่ยวหญิง คู่หญิงคู่ชายแล้วก็คู่ผสมค่ะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ สวย เสิร์ฟรองเท้าแบบนี้ใครจะไปรับได้คะเป็นแต้มของไทยนะคะ ตอนนี้แต้มเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าสกอร์หายนะคะ น่าจะ 5-0 นะคิดว่า ไทยน่าจะ5จีนน่าจะ0นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อความชัวร์นี่ไงมาแล้ว แต้มตอนนี้ 5-0 ค่ะ เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ double four นะคะเสิร์ฟเสีย2แต้มเป็นแต้มของจีนตีไข่แตกละ แต้มตอนนี้5-1ค่ะ เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะ เอ้ยยังนี่ว่ะ หลงละ เสิร์ฟฝั่งละ4แต้มนะคะ แต้มหนึ่งเสิร์ฟได้2ลูก เปิดได้แต่แก้ออกนะคะเป็นแต้มของไทยแต้มตอนนี้ 6-1 ค่ะ เขาไม่มีสนาม indoor หรอมีนะคะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางเมืองเขาน่าจะต้องการ เผยแพร่กีฬานี้ให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะเขาก็เลยอาจจะมาจัดกลางแจ้งนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องฝนนิดหน่อย Double four เป็นแต้มของจีน ตอนนี้จีนตามมาที่2-6นะคะ จีนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกต่อไปจีนสูงมากเลยคนสูงกว่าพี่เก่งอีก
Đồng ý mày dậm chân cái theo mày về.
จีนจะเสิร์ฟลูกที่1
Dậm chân cái là theo mày về luôn.
เก่งมะขามไทยแลนด์นะมาเชียร์ไทยแลนด์กันทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ double four แต้มของใคร ตอนนี้ นำไปแล้ว6แต่ว่า7-2นี่ยังไม่ขาดนะเทคบอลมันตามกันเร็วนะคะ การท่องเที่ยวใช่ค่ะเขาโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซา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  โอ้โห ลูกนี้ side ball นะคะโดนขอบโต๊ะแล้วลงล่างเลย เป็นแต้มของจีนสกอร์ตอนนี้อยู่ที่3-7ค่ะ
Sao quay? Không, em đang học hỏi.
ได้รอกินเนื้อหมาไหม <laughs> ไม่กินค่ะหนูไม่กินเนื้อหมานะคะ เก่งใส่เสื้อสีแดงเท่ดีครับเอ้ยไม่ใช่นะคะสีแดงคือจีนนะคะไทยสีเขียวนะคะเพราะว่าชื่อของจีนขึ้นก่อนนะคะเขาเลือกใส่เสื้อสีแดงเราต้องเปลี่ยนเสื้อนะคะเสื้อใครขึ้นก่อนก็มีสิทธิ์เลือกนะคะ แต้มตอนนี้3-7นะคะ โอ้ลูกนี้เขาเสิร์ฟแฉบปลายโต๊ะเป็นแต้มของจีนค่ะ แต้มตอนนี้4-7ค่ะ จีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกสุดท้าย ของ รอบนี้นะคะก่อนจะเปลี่ยนส่ง เสิร์ฟดีจับ1 2ยืนปาด ยกแง่งก็ไม่ทันลูกนี้ เป็นแต้มของไทยนะสกอร์ตอนนี้นำไปที่8-4ค่ะไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟวันนี้แข่งกี่คู่ อ๋อตอนนี้เหลือ คู่นี้เดี่ยวชายแล้วก็ยังมีเดี่ยวหญิงอีกนะคะถ้าชนะก็อาจจะเดี่ยวหญิงจะต้องแข่งต่อนะคะแต่ว่าเดี่ยวชายน่าจะหมดแล้ว แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากค่ะ วิวการเล่นวิวเมืองการท่องเที่ยวถูกต้องเลยค่ะ ดึงดูดคนได้เยอะนะคะแข่งข้างนอก Double four นะคะ เป็นแต้มของจีน ตามเขาตามมาแล้วค่ะ ตอนนี้8-5ค่ะ 8-5ค่ะ
Có xe đâu?
เขาโหม่งเสียไปเอง กระนวลมาจากโมงครับ ตุ้มกระนวลเหรอคะ ถ้าตุ้มกระนวลแข่งพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไม่มีแข่งในประเภทคู่ ทุกอีเวนต์เลยนะคะ เริ่มแข่งพรุ่งนี้หมดคู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมค่ะ ตอนนี้มาดูแต้มกันต่อนะแต้มเท่าไหร่แล้ววะ ลืมหมดแต่พูด โค้ชแต้มเท่าไหร่แล้วคะ 9-5 ตอนนี้สกอร์9-5นะคะ เก่งเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ double four เป็นแต้มของจีนนะคะ แต้มตอนนี้7-9ค่ะ ฮังการีนี่ ผู้แค้นแสนรักค่ะ เฮ้ย9-7ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ ไม่ใช่ 9-7ต้องเปลี่ยนดิ มันต้อง6ละ96แน่ว่าแม่ง97ละ เนี่ยก็เป็น60 60นะสปอนเซอร์หลักของทัพนักกีฬาไทยเอกชนคือไม่แน่ใจว่าการทางนี่คือเอกชนไหมทุกคนน่าจะใช่นะคะการทางสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์เราเนื่องในโครงการ1รัฐวิสาหกิจ1กีฬานะคะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ4ปีนะคะแข่งที่ไหนครับแข่งที่เวียดนามค่ะ ตอนนี้เป็น set point ของไทยแล้วนะคะ6-11ค่ะ ได้แต้มนี้จบเซตแรกเลยนะคะ จบเซตแรกไปแล้วนะคะในเซตที่1นะคะไทยเอาชนะจีนไปได้ด้วยคะแนน12-6ค่ะ พัก1นาทีค่ะ ตอนนี้จีนเอาจริงๆจีนเพิ่งมาแข่งได้แค่ปี2ปีนะคะตอนนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะคะ มันยิกกับเพื่อนเขามาไหมครับมาค่ะมา แชมป์ประเภทชายเดี่ยวคงหนีไม่พ้นฮังการีแน่ๆนะคะรอบนี้ต้องช่วยกันเชียร์ไทยนี่แหละค่ะ ทีมในอาเซียนมีชาติไหนบ้างมีอินโดที่เห็นนะคะมีอินโดมีกัมพูชามีไทยค่ะแล้วก็ มีพวกคูเวตจีน นับเป็น Asian ไหม เอเชียเนาะ ซีเกมไทยเรามีแข่งไหมครับปีหน้ามีค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจัดที่จังหวัดไหนนะอยากเห็นแอดขึ้นเต็มรอบทุกคนแอดหนักตูดมากเลยพูดตรงๆแอดโดดไม่ขึ้น ตอน แข่งขันในที่เวียดนามนะคะที่โฮจิมินห์นะคะ มากำลังจะเริ่มทำการแข่งขัน ในเซตที่2นะคะถ้าไม่ได้ตอบใครต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า อันนี้ก็ต้องถ่ายอันนั้นก็ต้องพูดนะ <laughs> ไลฟ์ก็ต้องพูดนะ อ่ะเริ่มการแข่งขัน 0-0 เสิร์ฟลูกแรกเสียไปเอง เชิญนะคะเจ้าหน้าที่สมาคม เปรี้ยวสปอนเซอร์เอกชนเรานี่คือการทางใช่ไหม การทางเบเกอร์แกนสปอร์ตนะคะสปอนเซอร์ของเอกชนนะ แต้มแรกเป็นของจีนไปนะคะเราเสิร์ฟเสีย2แต้ม 0-1 ค่ะ
Không, cái đó có để hỏi khác. Bữa hôm qua tôi hỏi rồi.
เสิร์ฟลูกแรกติดไป
Hỏi chúng này không, không phải.
ทีมเวียดนามส่งแข่งไหมส่งค่ะส่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่รู้อยู่สนามไหนนะไม่ค่อยเห็นนะคะอยู่คนละสนามสนามไกลกัน โอ้ ไอ้ เฮ้ย
Thái Lan
อุตส่าห์ว่าจะปล่อยให้มันลงมันออกนะคะ
đi khạp
ไม่รู้ว่าซีเกมเขาจะจัดที่ไหนนะคะต้องรอลุ้นจังหวัดอีกทีค่ะ
Đi khạp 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 khạp
สวย2 เท่าใช่ไหม 1-2 แต้มตอนนี้1-2นะคะ เน็ตที่โฮจิมินห์แรงไหม <laughs> ไม่ค่อยแรงนะคะซื้อเน็ตไปเยอะเหมือนกันค่ะ กีฬาประเภทนี้เขมรไม่ต้องกำเนิดใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ ถึงจะเขียนกำแพงวัดก็ไม่ใช่นะคะกีฬานี้ฮังการีนะคะ อินโดนีเซียแบ็คไม่รวม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็โดด sunback ได้แล้วนะคะโดดติด sunback เสิร์ฟลูก2 double four นะคะเป็นแต้มของจีนแต้มตอนนี้2 เท่าค่ะ อ๋อไม่ใช่ 3-1อ๋อจีนนำอยู่เนาะ อยากให้เอเชียมีเยอะๆเหมือนกันค่ะจะได้แบบสนุกๆนะคะเวลาแข่งซีเกมเอเชียนเกม ซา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 ขาไปก่อนสวย ปาดไกลมากลูกนี้ค่ะเป็นแต้มของไทยนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-2ค่ะ โอ้โห ลูกนี้พี่เก่งจะหยอดนะคะเพราะว่าเขาถอยไปไกลเยอะแล้วนะคะว่าจะหยอดแต่ว่า มันหยอดเนียนเกินไป <laughs> ก็เลยไม่ข้ามนะคะ ข้ามอยู่แต่ว่ามันไม่โดนโตะนะคะ เป็นแต้มของจีนนะแต้มตอนนี้อยู่ที่4-2ค่ะ จีนเสิร์ฟมาพี่เก่งเปิด1 2แก้ไปก่อนแก้เข้าไปเบาๆเอ็ดบอลนะคะ รองเท้าที่เราใส่แข่งขันนะคะเป็นรองเท้าเบเกอร์นะคะสนับสนุนโดยเบเกอร์นะคะให้รองเท้าเรามาทำการแข่งขันค่ะ จีนเสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปนะคะ แต้มตอนนี้4-3ค่ะ มีหลายประเภทนะคะแต่ว่าแข่งตามอีเวนต์ค่ะ คือตอนนี้เขาแข่งเดี่ยวชายก่อนจบเดี่ยวชายก็จะเป็นเดี่ยวหญิงนะคะไล่ไปตามอีเวนต์ค่ะ เสียดายแพ้ลูกเนี่ย แข่งที่เวียดนามเหรอใช่ค่ะแข่งที่เวียดนามค่ะแข่งที่เมืองโฮจิมินห์ค่ะทุกคนตอนนี้เน็ตกระตุกเหรอ เน็ตดีไหมเน็ตดีไหมคะ เป็นแต้มของเรานะคะหลังเท้าเบาๆไปลูกนี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่4 เท่าค่ะ เก่งเสิร์ฟลูกเมือง สวย เสิร์ฟคักเสิร์ฟแม่ทะลุเนี่ยเสิร์ฟสวยมากเป็นแต้มของไทยนะ ขึ้นนำและสกอร์ตอนนี้5-4นะคะไทย5-4ชิงแชมป์โลกจัดทุกปีนะคะ จะจัดทุกปีเลยค่ะชิงแชมป์โลกหมุนไปว่าเขาจะจัดที่ไหนค่ะ ซาซาซา ต่อเลยครับเก่งมะขาม แต้มนี้เป็นของไทยขึ้นนำที่6-4ค่ะ อันนี้แข่งที่เมือง โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะคะ สวย แกแล้วแกแล้ว ถามไปก่อนอุ้ยหยอดสวย หยอดมาหยอดกลับไม่โกงจีนหยอดมาหยอดกลับไม่โกง จีนตามขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้6-4ค่ะ6-4อะไรว่า6-5นะทุกคนพูดผิด เป็นแต้มของไทยนะคะ เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะจีนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่5-7นะคะ ทุกคนถ้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไหนก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ดูเกมด้วยนะคะถ่ายวิดีโอไปด้วย เป็นแต้มของไทยนะแต่ตรงนี้ข้ามป้ายไปเลย สกอร์ตอนนี้5-8นะคะ 58 58ท่าเรือมาไหมไม่ได้มานะคะ
Mấy đứa rồi, mấy đứa rồi.
ลูกนี้ติดตะข่ายออก นึกว่าลงตอนแรกนึกว่าลงนะคะ
Rồi đủ má đó không vô này
ตอนนี้แต้มอยู่ที่6-8ค่ะ
hết giờ về. Má tao báo mà sư phụ luôn, buổi chiều đi làm lén
โอ้เสิร์ฟดีจับ1 2ยอด เอ้ฉลาด
Ăn kem miễn phí, uống nước trà đá miễn phí đó này.
นะว่า หล่อเลยเก่งมะขามหล่อเลย แต้มตอนนี้6-9ค่ะจีน6ไทย9นะคะ จะเสิร์ฟหมุนหยอดนะเนี่ย แต่ว่าออกนะคะเขาต้องเสิร์ฟแก้ลูกที่2ค่ะ
Qua ở đây.
เสิร์ฟเสีย2เป็นแต้มของไทยอ่ะไม่ใช่เอ็ดบอลนะ สวย หยอดเนี้ยนเป็นนี้เอาแต้มไปลดครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แต้มตอนนี้ที่9-6ค่ะ ประเภทคู่ชายใครแข่งครับประเภทคู่ชายของเราเป็น สอตุ้มนะคะแข่ง
Con dép ở trong bao kìa.
จะเริ่มแข่งพรุ่งนี้นะคะโอ้ยกลิ่นบุหรี่เหม็นมาก เสิร์ฟลูกที่2 เก่งประ ขาม
Dép quần ở trong bao á.
เสิร์ฟสวยนะเป็นแต้มของไทย
Còn chiếc nữa.
Set point Thailand นะคะถ้าได้แต้มนี้จะ เข้ารอบ8เลยนะคะโอ้โห ปิดเกมไปแล้วนะคะ ในเซตที่2นะคะไทยเอาชนะจีนไปด้วยคะแนน 12-6 ค่ะสรุปผลการแข่งขันนะคะไทยเอาชนะจีนไปได้ 2-0 เซตค่ะ